วันนี้นะคะไปได้ hot cup มานะคะ hot cup ก็คือถ้วยร้อนที่ร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะคะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละ อันนี้รสหม่าล่านะคะ ได้จาก 7-11 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ hot cup มันจะคือใช้ถุงร้อนนะคะ ที่มันเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ มันก็จะเป็นสารทำความร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนทำนะคะ ต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะว่าทำยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ อันไหนถุงร้อนดูดีๆ ห้ามไปกินนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสไม่ใช่ผงปรุงรสนะคะ อย่าไปใส่เด็ดขาดนะ เปิดฝาออกมาก็จะมีแบบนี้ นี่นี่นี่นะคะ นี่คือผงปรุงรสนะคะ นี่อันนี้เป็นถ้วยนะคะที่ปิดคว่ำหน่อยนี่ แล้วนี่คือผงร้อนนะคะ ตัวนี้เลย เขาจะเขียนติดไว้หมดเลย ถุงทำความร้อนอุ่นอาหาร heating bag ห้ามนะคะ ห้ามไปใส่ใน ถุงห้ามไปใส่ในนี้นะคะ กินไม่ได้นะ ตายปวดท้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ มีเคสคุณป้าทำไปแล้วนะคะ เราก็เตรียมแกะก่อนหนึ่งนะคะ ถุงร้อนมันร้อนได้ด้วยความชื้นนะคะ ความชื้นจากน้ำและความชื้นจากผิวหนังความชื้นจากมือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามเอามือไปแตะถุงร้อนนะคะ มันก็จะสุกคามือเลยนะ ห้ามแตะนะ แกะแล้วก็ใส่ลงไป แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมคืออะไร คือน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเทใส่ให้ดูโชว์ให้ดู เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันรุนแรงขนาดไหนนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ 1 2 3 นี่เลย เห็นไหม มันเดือดอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมระวังกระเด็นใส่หน้านะมันแตกใส่หน้า เราจะต้องเอานี้ปิดไว้นะคะ เราเติมน้ำไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราลืมเติมน้ำนะคะ โง่มากนะคะ เติมน้ำข้างล่างมันก็จะปุ๊บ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 นี่นะ ทิ้งไว้กี่นาที ดูไว้นะ ทิ้งไว้ 5-10 นาทีนะคะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคตอนอัดนิดหน่อยนะคะ ก็เลยวิดีโอก็เลยไม่ได้อันเดียวอะนี่นะ 5-10 นาทีนานมาก คือว่าเราใส่ไมโครเวฟแล้วก็วีบ แค่ 5 นาทีก็ได้แล้ว อันนี้คือเหมือนแบบ มันคือ เอาไว้เผื่อไป ทำนู่นทำนี่อะไรนะ ไปเดี๋ยวเราค่อยใส่ผงนี่ทีหลังนะคะ แต่ต้องปิดฝาไว้นะ ไว้ 5-10 นาทีนะ ก็คือให้น้ำข้างบน เมื่อกี้เราลืมใส่น้ำข้างบนนี้นะโง่มาก มันก็จะร้อนจากข้างล่างแล้วก็ร้อนมาถึงข้างบนนะ โอเค ไม่ร้อนเลยเราไม่ได้ปิดฝา เนี่ย ปิดฝาทิ้งไว้กันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกัน 10 นาทีนะคะ ใส่ไมโครเวฟ 5 นาทีก็ได้กินแล้วเนาะเอาเผื่อไว้ไปป่าไปดอยเนาะ ปิดไว้ โอเค ได้ยินเสียงน้องและควันที่พุ่งออกมาใช่ไหม รอไปนะคะ 10 นาที ให้น้องหายเดือดแล้วก็ค่อยกินนะ น้องน่าจะสุกแล้วนะคะ คิดว่าน้องน่าจะสุกแล้วนะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน อืดแล้วค่ะ ไม่ได้สุกค่ะ อืดแล้วค่ะฮ่า ก็ไม่ได้อืดนะคะ คนคนคนดูก็ดูดีอยู่นะคะไม่โชว์นะคะ เดี๋ยวใส่ผงนะคะ คนแล้วก็กินได้นะคะ หิวมากแล้วค่ะ อันนี้ผงน้องหมาล่านะคะ ใส่ลงไปคนคนคนแล้วก็กินกัน เสร็จแล้วนะคะ ถ้วยร้อนหม่าล่าไม่ต้องเวฟไม่เติมน้ำร้อน ไม่ต้องใช้อะไรนะเขาบอก ไม่เวฟไม่เติมน้ำร้อน ไม่ต้องต้มอ่ะไม่ต้มไม่เวฟไม่เติมน้ำร้อนนะคะ ขอให้อร่อยนะคะ ก่อนทิ้งนะคะ อย่าลืม ทิ้งให้ถุงร้อนนั้นมันหยุดเดือดก่อนนะคะ ทิ้งไว้ก่อนให้มันหยุดเดือดแล้วค่อยเอาไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวมันจะลวกมือนะคะ วิธีใช้เนาะมีบอกอยู่ข้างนี้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมสำคัญมากนะคะ อ่านให้ถ่องแท้และเข้าใจอ่านหนังสือก่อนนะคะ ถึงจะกินนะคะ ยากเนาะลำบาก โอเคค่ะ รสชาติก็คือมาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะรสหม่าล่า ก็อร่อยตามสไตล์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อาหารเมนูอย่างนี้นะคะ มีลูกมีหลาน อย่าให้กินคนเดียวนะคะ ตายนะคะ อันตรายมากเลยค่ะ ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่รอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ โชว์เสียงปุดๆ